สี่ ก้อนหินมรณะหนีไม่ได้แค่พลาดคือจบชีวิต เสียง โครม ดังสนั่นก้อนหินมหึมาหล่นลงจากหน้าผา กลิ้งด้วยความเร็วสูงบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางทาง กับดักนี้เป็นที่รู้จักจากการใช้งานตั้งแต่ยุคโรมันไปจนถึงนักรบชาวจีน พวกเขาจะวางหินขนาดมหึมาไว้บนทางลาดหรือซ่อนอยู่หลังประตู และเมื่อศัตรูเดินผ่าน กลไกจะปล่อยให้มันกลิ้งลงมาทับร่างของพวกเขาเป็นเศษเนื้อในพริบตา ห้า หลุมพรางดาบหมุนกับดักสังหารไร้ทางหนี เสียงฟันเฟืองหมุน วืด วืด ก่อนที่ใบมีดคมกริบจะปั่นด้วยความเร็วสูง ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าถูกเฉือนขาดเป็นชิ้นๆ กับดักนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกำจัดศัตรู ในพริบตาแค่ก้าวผิดพลาด เพียงครั้งเดียวร่างทั้งร่างก็อาจถูกหั่นจนไม่เหลือชิ้นดี หก ประตูหนีบประตูมรณะที่ไร้ความปราณี เดินเข้าไปแล้วไม่มีวันได้ออก กับดักนี้ถูกซ่อนไว้เหนือประตูเมือง หรือป้อมปราการ ทันทีที่ศัตรูเดินผ่าน ใบมีดหนักมหาศาลจะร่วงลงมาด้วยความเร็วสูง ตัดร่างของเหยื่อออกเป็นสองส่วนทันที กับดักนี้เคยใช้จริงในยุคกลาง และสร้างความหวาดกลัวให้กับกองทัพที่คิดจะบุกเข้าไป เจ็ด ตะปูซ่อนเร้นกับดักเงียบที่ไร้เสียงเตือน คุณมองไม่เห็นมันแต่เมื่อรู้ตัวอีกที เข็มแหลมก็ปักเข้าที่เท้าแล้ว ตะปูซ่อนเร้นเป็นกับดักที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในยุคโบราณ นักรบจะซ่อนตะปูแหลมไว้ในดิน หรือพรางด้วยใบไม้แห้ง ศัตรูที่เดินผ่านจะเหยียบมันเข้าไปจนทะลุรองเท้า ทำให้เดินต่อไม่ได้ และกลายเป็นเป้าโจมตีง่ายๆ